เรารู้ว่าคนเราให้โอกาสร้านกาแฟได้ไม่เกิน2ครั้ง
อ่าฮะ
กินครั้งแรกไม่อร่อย ครั้งที่2ไปกินอีกถ้าไม่อร่อยจบละ กาแฟเป็นเครื่องดื่มไม่กี่ประเภทเป็นธุรกิจไม่กี่ตัวที่คุณสามารถทำให้คนกินได้ทั้งชีวิต
วันนี้ผมอยู่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ใน EP นี้ครับ ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับแบรนด์ของเชียงใหม่ ที่มีความแข็งแกร่งมากๆ ในการทำร้านกาแฟ Specialty Coffee ครับ ร้านนี้เนี่ยมีถึง 7 สาขาในเชียงใหม่ครับ แล้วก็มีร้านกาแฟในเครือมากกว่าอีก 5 ที่ครับ ร้านนี้มีชื่อว่า The Baristro อะไรทำให้ร้านนี้ประสบความสำเร็จจากการก่อตั้งแบรนด์ตั้งแต่ปีที่ 1 ถึงปีที่ 7 ครับ แล้วก็กลายเป็นที่ 1 ในใจก็ว่าได้ของคนเชียงใหม่ ถ้านึกถึงกาแฟ Specialty Coffee นึกถึงร้านกาแฟที่มีการตกแต่งสวยงาม แล้วก็ความพิเศษในเรื่องของบรรยากาศและก็ดีไซน์ ร้าน Baristro เป็นร้านที่ตอบโจทย์ได้ดีมากๆ และวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าของร้านให้มากขึ้น รวมถึงถาม Key Success ถามกลยุทธ์ความสำเร็จ และไอเดียในการทำร้านนี้ครับ ตามมากับโอมเลยครับ สวัสดีครับพี่ต่อ
สวัสดีครับ
โห ร้านสวยมากเลย
ขอบคุณมากเลยครับ
The Baristro แห่งเชียงใหม่
ครับผม
ตอนนี้กี่สาขาแล้วครับ
<laughs> ตอนนี้มี8ครับในเชียงใหม่มี7ครับแล้วก็มีที่ศรีราชาอีก1สาขามีทั้งหมดตอน8ครับ
เป็น 8 สาขาในเชียงใหม่
ใช่ครับ
แล้วสวยแบบนี้ทุกร้านเลยไหมฮะ
คล้ายๆกันแต่การตกแต่งเราจะไม่เหมือนกันเลยครับคอนเซ็ปต์ของเราคือ
อ่าฮะ
Baristro เนี่ย8สาขาจะตกแต่งไม่เหมือนกันเลยสมมติว่าอย่างสาขาปิงริเวอร์อยู่ใกล้แม่น้ำเราจะเน้นวัสดุที่ใช้คือไม้ปูนสีเทาซึ่งเป็นผนังหรือว่าสีขาวเพื่อ drop นิดหน่อยแต่ถ้าเป็นสาขาสถานีรถไฟเนี่ยอันนั้นจะอยู่ใกล้สถานีรถไฟเราจะมองถึงโรงงานก็จะมีเหล็กมีปูนเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราก็เกิดแบบไอเดียว่าต้องตกแต่งแบบไหน ฉะนั้นแต่ละสาขาเนี่ยดู location ด้วย
ใช่ครับ
ว่าต้องทำแบบไหน
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเราอยากสร้างให้มันดูเป็นญี่ปุ่นแต่ว่าเกิดประเด็นว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยว แล้วเกิดคนญี่ปุ่นมาเขาจะเบื่อไหมมีวันนึงก็ขับรถไปเฮ้ยบ้านล้านนาหลังนี้ทำไมเหมือนญี่ปุ่นจังอาคารจีนอันนี้มันจีนหรือญี่ปุ่นกันแน่เราเกิดความคิดว่าจริงๆจีนญี่ปุ่นไทยเกาหลี4ประเทศเนี่ย มันมีความคล้ายกันมาก
มี culture ที่คล้ายกัน แล้วก็ใช้ชื่อว่า Asian Style
สไตล์โดยที่เราเพิ่มสิ่งหนึ่งที่แตกต่างคือคำว่า modern มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ว่าเราก็เลยอยากสร้างอะไรให้มันดูแบบให้คนทุกชาติเข้าได้อย่างอาคารแรกเนี่ยมันจะดูมีความเป็นปราสาทส่วนนี้ญี่ปุ่นจัดเลยฝั่งตรงข้ามเป็น co-working space ของเราจะมีความเป็นล้านนาผสมญี่ปุ่นจะเห็นได้จากเรามีบานเกล็ดแล้วก็มีหมอนสามเหลี่ยมเพื่อให้คนเข้าใจ
ผมว่ามันออกมาในรูปแบบของการดีไซน์ที่เข้าใจความต้องการจริงๆ แล้วพี่ก็ทำการบ้านดีมากเลยนะ พอเปิดเข้ามาคือมันแบบเฮ้ยมันเป็น step 2ขึ้นมาเหมือนกับญี่ปุ่นหรือเกาหลีที่เราเห็นในหนังจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วมันดูแบบสบายอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยดูดีดูดีมากเลย
ใช่ครับเราก็เป็นคนซีเรียสค่อนข้างเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเพราะอาจจะบอกว่าเราทำร้านมาเยอะแล้วเราก็เริ่มรู้แนวของลูกค้าว่าลูกค้าชอบแนวไหนในขณะที่คนอื่นยกตัวอย่างคนอื่นอาจจะมองว่าเฮ้ยการทำคาเฟ่เนี่ยการประสบความสำเร็จคุณต้อง
ครับ ครับ ครับ
turnover ลูกค้าให้เร็วหรือเปล่าหรือคุณต้องพยายามอย่าให้ลูกค้านั่งนานไหมแต่เรารู้สึกว่าเสน่ห์ของคาเฟ่ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณสามารถทำให้ลูกค้าอยู่กับร้านได้นานๆคุณประสบความสำเร็จนะใครจะไม่มีความสุขแล้วอยู่ในร้านนานๆได้ล่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาสามารถอยู่กับคุยกับเราได้เป็น2ชั่วโมงแสดงว่าคุณทำให้ลูกค้ามีความสุขแล้วอันนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญ
และอยากรู้ว่าก่อนที่พี่ต่อจะมาทำคาเฟ่และประสบความสำเร็จในเรื่องของการตกแต่งหรือความพิเศษของกาแฟเนี่ยเมื่อก่อนทำอะไรมาก่อนฮะ
ที่บ้านเริ่มต้นจบปุ๊บทำธุรกิจของครอบครัวนะครับเป็น Travel Agency ก็พาทัวร์ไปต่างประเทศแล้วก็รับทำวีซ่าออกจองตั๋วซึ่งมันก็เป็นข้อดีที่ทำให้เราเห็นภาพของเมืองนอกเราไปเยอะมากจนเราเห็นภาพหลายๆอย่างแล้วเราก็อาจจะซึมซับตรงนั้นมาค่อนข้างเยอะ
แล้วจุดที่เริ่มมาทำกาแฟจริงๆเนี่ยครับประมาณกี่ปีแล้วเพราะอะไรถึงแบบเฮ้ยต้องเกิด Baristro แล้วเว้ยแบบอยากทำแล้วอะไรเงี้ย
คือจริงๆ ครั้งแรกพอเราทำบริษัทตั๋วเครื่องบินเริ่มต้นแล้วก็เราก็มาทำโรติกูก่อนนะครับพอทำโรติกูได้ประมาณ7ปี8ปีปุ๊บเราเกิดประเด็นแล้วครับเรารู้สึกเลยว่าลูกค้าโรติกูสูงเยอะมากวันหนึ่งที่ลูกค้าโรติกูเคยเข้าร้านเราเราจดจากสถิติรับออเดอร์สูงสุดวันนึงคือ
ครับ
2,600 คน
2,600
วันเดียวครับ
คำถามแรกแหละจัดการ operation ยังไงในการรับคนจำนวนแบบหลักพันคน
เราก็ต้องมองว่าอะไรคือจำเป็นไม่จำเป็นถ้าคุณทำให้มันอร่อย
ครับ
100% ยกตัวอย่างในส่วนตัวนะครับแต่ลูกค้าต้องรอนาน1ชั่วโมงแต่คุณลดความอร่อยให้มันลงเหลือ 90% แต่ลูกค้ารอแค่5นาทีผมว่าต่อให้มันอร่อยแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าลูกค้าต้องรอ1ชั่วโมงเขาก็ไม่อร่อยอันนี้คือสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นเราจะมองปัจจัยตรงนี้เป็นหลักก่อนเราเกิดความรู้สึกว่า
ครับ
แล้วในแง่ของขนมหวานนะสักวันมันจะมีวันตายไหมขนมเมื่อก่อนกระแสเริ่มต้นจะชอบช็อกโกแลตลาวาพอช็อกโกแลตลาวาจบปุ๊บกลายเป็น honey toast honey toast เสร็จกลายเป็นบิงซูส่วนตัวเกิดความรู้สึกว่าแล้วเราจะทำยังไงให้หาธุรกิจที่มัน stable แล้วมันมั่นคงกับชีวิตเราได้
คือมันไม่ใช่เทรนด์ที่มาแป๊บๆแล้วก็ไปแล้วก็เปลี่ยนเรื่อยๆแต่อยากจะหาอะไรที่มันแบบนิ่งแล้ว
ใช่ครับ
ทำได้นานๆ
ใช่ครับ ผลสุดท้ายเราเกิดความรู้สึกว่ากาแฟเป็นเครื่องดื่มไม่กี่ประเภทเป็นธุรกิจไม่กี่ตัวที่คุณสามารถทำให้คนกินได้ทั้งชีวิตใช่ครับ
แล้ว passion ในการทำกาแฟแบบมีหลากหลายสายพันธุ์ขนาดนี้มีขั้นตอนหรือสร้าง experience ให้ลูกค้าเนี่ยมันมาแต่แรกไหมหรือว่ามันค่อยๆเกิดขึ้นในระหว่าง7 ปี
คือจริงๆค่อยๆเกิดครับครั้งแรกสาขาแรกเราตั้งอยู่ข้างหลังโรติกูเราอยากสร้างเหมือนแลบทดลองเล็กๆเรารู้ว่าคนเราให้โอกาสร้านกาแฟได้ไม่เกิน2ครั้ง
อ่าฮะ
กินครั้งแรกไม่อร่อย ครั้งที่2ไปกินอีกถ้าไม่อร่อยจบละนึกออกไหมครับมันจะปากต่อปากกันไปเลยเพราะฉะนั้นเราเลือกที่ไปตั้งข้างล่างหลังข้างหลังร้านเพราะเราค่อยๆอยากโต
ครับ
ใช่ครับซึ่งเรายอมรับว่าตอนนั้นความรู้ของเราเราก็ได้แค่บาริสต้าคนหนึ่งเข้ามาช่วย ความรู้ของส่วนตัวไม่มีเรื่องกาแฟคือศูนย์เลยอะไรครับในเมื่อเราช้ากว่าคนอื่นไปหลายสิบปีเราก็ต้องเบิ้ลเพื่อทำให้เข้าใจในรสชาติกาแฟให้ทัน
ชดเชยในระยะเวลาที่เสียไปใช่ไหม
ถูกต้องครับไปทุกร้านที่เขาว่าอร่อยไปทุกร้านที่เขาว่าไม่อร่อยเจอจอดแวะซื้อเพราะเราอยากเข้าใจว่ากาแฟแต่ละรสชาติในเชียงใหม่มันเป็นยังไง
คือผมมองว่าในมุมมองของผมนะพี่ต่อเป็นคนที่ไม่ใช่ทำกาแฟแล้วก็แบบดูในเรื่องกาแฟอย่างเดียวแต่พี่ research แล้วก็เก็บ Data ของทุกอย่างมาแล้วก็มาวิเคราะห์เพื่อทำร้าน
ถูกต้อง ใช่ครับ
อันนี้แบบสำคัญมากในการทำธุรกิจแบบใหม่
เหมือนกันยกตัวอย่างเอาง่ายๆผมเป็นคนเก็บ research เมื่อก่อนถ้าไปญี่ปุ่นคนจะชอบพูดว่าญี่ปุ่นเกาหลีทำไมกาแฟเขาเข้มแต่เบามากเมื่อก่อนผมไม่เคยเข้าใจเลย เชียงใหม่กำลังไปละ เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่กินกาแฟเบากว่าชาวบ้าน
ใช่ผมอยากจะถามว่า เชียงใหม่เนี่ยเขาบอกว่ากินกาแฟไม่เหมือนใครเลยถ้าใน 100% เนี่ยอัตราการกินแบบเข้มกลางหรือว่าอ่อนเนี่ยแบ่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์บ้างครับโดยประมาณ
คือต้องบอกว่ายกตัวอย่างเมื่อก่อนผมเป็นคนใช้กาแฟสมมติว่าเมื่อก่อนเราใช้อเมริกาโน่เย็นเมื่อก่อนเราใช้22กรัม
อ่าฮะ
โดส40เลย1ต่อ 2 44 50 เพราะเรารู้สึกว่าคนไทยชอบกินอะไรเข้มข้น
อืม อืม
body หนักๆผ่านมา2ปีก่อนโควิดกระแสเชียงใหม่เปลี่ยนไปผู้หญิงเริ่มมากินกาแฟเยอะขึ้นคนไปคาเฟ่วันหนึ่ง2ที่เขาจะสามารถกินกาแฟ body หนักๆ2แก้วได้ไหมมันเลยกลับไปเป็นเหมือนญี่ปุ่นกับเกาหลีที่เราเคยสงสัยว่าทำไมกาแฟเขาถึงเข้มแต่เบาเพราะเขากินกาแฟเหมือนน้ำเปล่า เพราะมันดีกับสุขภาพที่สุด
และ culture นี้มันกำลังมาที่เชียงใหม่
ถูกต้องครับแล้วไม่พอผมก็เลยลองโพสต์จาก Instagram คนมาโหวตประมาณเกือบ10,000 คนคุณชอบกาแฟกลางแบบติดเข้มนิดนึง กลางแบบติดเปรี้ยวนิดนึงอ่อนหรือคั่วเข้ม
อ่า
ให้ทายครับ
ผมว่านะ
อันดับหนึ่ง
น่าจะเป็น กลางติดเปรี้ยว
ผิดครับอันดับหนึ่งคือกลางติดเข้ม
อ๋อเหรออืม
กลางติดเข้มนิดหนึ่ง
อ่าฮะ
คนยังกินกาแฟคั่วเข้มเยอะกว่าเปรี้ยวอันดับ2เป็นอะไรรู้ไหมครับคั่วเข้มครับ
โคเข้มเลยผมว่าโคเข้มน่าจะที่สุดท้ายนะจริงๆแล้วครับพี่ผม
อันดับ 3เป็นกลางติดเปรี้ยวนิดหนึ่งและอันดับสุดท้ายคั่วอ่อนมันเป็นเหมือนญี่ปุ่นเกาหลีเลยที่คนเขากินกาแฟไม่ค่อยเปรี้ยว
แล้วพอออกมาแล้วสาขาแรกเนี่ยพี่ใช้เวลานานไหมในการที่จะทำให้แบบ success ขึ้นมาแล้วไปสาขา2 3 4อย่างเงี้ยครับ
สาขาแรกไม่ success ครับสร้างแบรนด์ให้คนเริ่มรู้จักในแง่ของร้านกาแฟที่สวยของเชียงใหม่จริงแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จตุลาปีถัดไปปี 2016 เราเปิดสาขาที่ 2 ที่นิมมานเพราะเราอยากสร้างแบรนด์เพราะเราเชื่อว่าคนกินกาแฟต้องเป็นวัยรุ่นเราก็เลยสร้างเป็นสาขาที่ 2 ซึ่งตรงนั้นคนเริ่มรู้จัก Baristro เยอะขึ้น ช่วงแรกขายดีมากแต่ผ่านไปสักแป๊บมันขายไม่ดี
แล้วพี่แก้ปัญหายังไงหรือว่ามี mindset ตอนนั้นยังไง
มองให้ออกครับเอายกตัวอย่างนะกาแฟในร้านอาหารอร่อยไหมครับ
ไม่ฮะ
ถูกไหม
ใช่
นี่คือ mindset ของคน กาแฟในโรงแรมอร่อยไหม
กินได้
แต่คิดว่าอร่อยเฉยๆถูกไหมครับ
เฉยๆไม่ เฉยๆใช่
มันอาจจะกินได้แต่เฉยๆต่อให้ร้านอาหารทำกาแฟอร่อยแค่ไหนก็ตาม
อืม
ถ้าคนส่วนใหญ่มอง mindset ร้านนั้นว่าคือร้านอาหาร
คือเขามองว่าเป็น professional ด้านอาหารแต่คงไม่ใช่กาแฟหรอกถูกไหมแล้วมีประสบการณ์แบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่ามาจากเมื่อก่อนอ่ะ
ใช่ ถูกต้องครับคนก็จะ mindset เข้าไปแล้ว
อืม
แล้วก็คิดไปเลยว่าไม่มีทางอร่อยเหมือนกันพอเราตกแต่งร้านให้มันสวยมากๆคนก็จะเกิด mindset อีกว่า ร้านสวยกาแฟต้องไม่อร่อยแน่นอน
คือไปใส่ใจร้านแน่นอนเลยกาแฟน่าจะไม่เท่าไหร่หรอกอะไรอย่างนี้
ถูกต้องครับ ใช่ครับอีกอย่างหนึ่งครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าร้าน2เป็นสาขาที่เราสร้างเมื่อก่อนมีคนชอบสีขาวก็เลยสร้างร้านที่สีขาวจัดๆเพราะเรารู้สึกว่ามันเท่มัน modern มันถ่ายรูปเมนูสวยคนถ่ายรูปสวยแต่เพราะฉะนั้นผิดครับ ใน 100% ผู้ชายดื่มกาแฟ 70 ถึง 75 ผู้หญิงดื่มกาแฟแค่ 25% แต่ถามว่าในแง่ของการมาสร้างร้านกาแฟให้สวยสีขาว ผู้ชายจะเข้าไปนั่งไหม target เราคือใคร ในเมื่อคุณสร้างร้านกาแฟคุณอยากจริงจังแต่คุณไปสร้างร้านสีขาวซึ่งผู้ชายไม่ happy กับการไปนั่งขาวแบบจริงๆเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่ไปคือผู้หญิงซึ่งผู้หญิงก็ไม่ได้กินกาแฟเยอะตอนนั้นเราบังอ้อเลยว่าการตกแต่งร้านนี้ดึงกลุ่มคนที่ไม่กินกาแฟเข้ามา พอท้ายผมไปเปิดปิงริเวอร์จนไปเปิดสถานีรถไฟสาขาสถานีรถไฟเป็นสาขาที่เราตัดสินใจเอาสีขาวออกจากร้าน เลยทั้งหมด แล้วแต่งให้มันเท่ที่สุดดิบที่สุดผู้หญิงที่ดื่มกาแฟจะชอบความดิบมากกว่าผู้หญิงที่ไม่ดื่มกาแฟกลายเป็นว่าพอเราสร้างสาขาสถานีรถไฟ กลุ่มคนที่มากินกาแฟของเราวันหนึ่งสูงสุดถึง 80% จากยอดขายทั้งหมดและอย่างที่สอง สาขาสถานีรถไฟเป็นสาขาที่เรามองว่าในเมื่อคนมองว่าเราไม่จริงจังเรื่องกาแฟวิธีง่ายๆครับ สร้างเคาน์เตอร์ยาว รถไฟมีเคาน์เตอร์ยาวทั้งหมด22เมตรเป็นตัว U 22เมตร
อ่ะฮะ ยาวมาก
จบไปเลยชัดเจนไปเลยครับ
เออ กาแฟแน่นอนจริงจังแน่นอน
นอน จริงจังแน่นอนเคาน์เตอร์ใหญ่ขนาดนี้ใครจะไม่จริงจังกาแฟ
เออ
จบนี่คือ concept ครับทำอะไรให้คนเข้าใจง่ายจบไม่ต้องมานั่งอธิบาย
เอ้ยผมว่าดีอ่ะเออดีดีดี
นึกออกไหมครับ หลังจากนั้นพอถึงจุดหนึ่งเราถึงต้องทำโรงคั่วครับ
สาขาที่4เริ่มสำเร็จแล้วก็เริ่มทำโรงคั่วสาขาที่
ใช่ครับ
4 พอเริ่มจากสาขา4แล้วพอไป5 6 7เนี่ยยอดขายเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็กระแสของ Baristro
ดีขึ้นเรื่อยๆครับทุกครั้งที่เราเปิดสาขาเราดูยอดรวมทุกสาขารวมกันยอดขึ้นทุกปีครับ
แล้วสาขานี้ครับยอดขายเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ดีครับสูงสุดวันหนึ่งที่เข้าก็ประมาณเกือบพันกว่าคนผมจะชอบมีไอเดียที่นี่เป็นสาขาเดียวที่เริ่มเก็บบัตรเข้าเราเชื่อว่าเราเป็นคาเฟ่แรกในเมืองไทยที่เก็บบัตรเข้าให้คนเข้ามาคนชอบคิดว่าเราเก็บบัตรเข้าเพราะเราไม่ให้คนมาถ่ายรูปฟรีแต่สำหรับตัวไม่ใช่ครับ เราแค่อยากเก็บบัตรเพื่อสมมติว่าคุณเสียค่าบัตร80 บาทต่อ1คนทุกคนต้องจ่ายพอเสียบัตรเข้าปุ๊บคุณเข้ามาคุณเอา80 บาทไปแลกเครื่องดื่มได้เราอยากให้คนได้ลองเครื่องดื่มเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดได้บางอย่างถ้าเราไม่บังคับเขาเล็กๆให้เขาเข้าใจ
อืม อืม
อย่างที่สองเป็นการกันกลุ่มคนไม่ให้เยอะจนเกินไปในช่วงโควิดแต่กลายเป็นว่ายอดขายเนี่ย มันขึ้นไปเกือบเท่าตัวจากยอดซื้อบัตรมันแสดงว่าคนซื้อเครื่องดื่มเรามากกว่า1แก้วส่วนต่างที่มันจ่ายเพิ่มจากค่าบัตรมันเท่าตัว
แล้วการแบบคืออยากรู้ว่าในแง่ของจุดแข็งที่ Baristro มีที่พี่ต่อมองอ่ะคืออะไรบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกเราก็เชื่อว่าสิ่งที่เรามีคือเรามีความหลากหลายเราก็เร็วนึกออกว่าธุรกิจกาแฟคือธุรกิจงานบริการ
เร็ว ครับ
เช่นงานบริการที่ประสบความสำเร็จคุณภาพและความรวดเร็วต้องมาผมที่ signature ตัวหนึ่งเป็นกาแฟคนเคยมีครั้งหนึ่งเราทำ black coffee เป็นเอสเปรสโซ่ช็อตกับน้ำมะพร้าวเป็นสายกาแฟแล้วมากินที่ร้านบอกว่าตัวนี้ไม่ได้ว่ะไม่ได้รสชาติกาแฟแล้วคิดว่าปกติจะกินแก้วนี้ไหม ไม่กิน
อืม
ปกติกินเมนูอะไรอเมริกาโน่ผมบอกนั่นแหละครับประเด็นคนกินกาแฟผสมมะพร้าวเป็นคนที่ไม่ได้กินกาแฟจ๋าถ้าคนทำกาแฟจ๋าเขากินเขาก็จะรู้สึกไม่ชอบส่วนคนอย่างประเภทที่เกลียดกินกาแฟจ๋าจะไม่สั่งเมนูพวกนี้หรอกคุณจะดีไซน์กาแฟเพื่อใครในเมื่อกลุ่มนั้นมันเป็นกลุ่มที่เขาไม่สั่งอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปทำรสชาติเพื่อที่เขาจะชอบบางคนบอกว่าเปิดร้านเพราะตัวเองชอบแต่ส่วนตัวผมลูกค้าต้องชอบเคยมีครั้งหนึ่งเราเคยทำบัตรสะสมแต้มด้วยการวัดว่าลูกค้ามี
อืม อืม
loyalty ในตัวเราสูงไหมเป็นบัตรเหมือนว่าคุณต้องไปสาขานี้แล้วคุณจะได้สติ๊กเกอร์1ดวงคุณต้องไปครบ10สาขาในเชียงใหม่ของเรา เพื่อได้บัตรลด 15% ซึ่งแต่ละสาขามันก็ไม่ได้ใกล้ๆกันเราทำแบบมี6ดวงกับมี10ดวงเพราะว่าตอนแรกเราทำแค่50ใบเพราะเราคิดว่าคนไม่น่าจะแลกผ่านไป3เดือนคนแลกไป300 การที่เขาอยากได้บัตรลดแสดงว่าเขามองแล้วว่าเขาอยากมาซ้ำกับเรา
อืม อยากรู้ว่าในแต่ละสาขาครับยิ่งสาขาใหม่ๆเนี่ยใช้งบในการลงทุนต่อสาขาเยอะไหมครับ
เยอะเรื่อยๆครับ8ล้าน12ล้านจนมาสาขานี้ล่าสุดน่าประมาณ40ครับ
40 ล้านนี่แบบว่าใหญ่มากเลยนะงบลงทุนเยอะมาก
เอาแบบตรงๆ
อืม
อันนี้ passion อย่างเดียวเลยครับไม่มองคืนทุนเลยครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
มองแค่ว่า ถ้ามันดีมันจะออกมาเองเราเชื่อว่าทุกธุรกิจมีทางออกอยู่ที่คุณหาเจอไหมเมื่อคุณทำเต็มร้อยถ้ามันเป็นเต็มร้อยจริงๆเรารู้สึกว่าทุกธุรกิจจะประสบความสำเร็จหมดเลย
อืม
ทุกธุรกิจเราเกิดมาจากการคำว่าขาดทุนหมดเลย โรติกูบาริสโตแต่เราสนุกกับมันนะ เหมือนคุณเล่นเกมอ่ะวันนี้คุณแพ้ทำไมคุณยังเล่นอยู่ล่ะเพราะคุณชอบแต่ถ้าคุณต้องทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบคุณก็จะหยุดทำมันพอเราเจอสิ่งที่เราชอบอะถึงแม้มันจะขาดทุนเรายังสนุกกับมันแล้วพอเราสนุกกับมันเราจะเจอทางออกในการธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอันนี้มันสิ่งสำคัญ
อืม อ่า
งั้นส่วนตัวเราเลยทำทุกธุรกิจด้วยเหตุผลเดียวว่าเราเชื่อว่าถ้าเราทำแบบตั้งใจคนจะรับเหมือนที่เดินเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเจ้าของร้านเขาจริงจังว่ะ เขาต้องจริงจังแน่นอนเขาคงไม่ทำอะไรง่ายๆอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ่ะขอแนะนำก่อน
อ่า อ่าได้ได้อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้เป็น black coconut ครับอันนี้เป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าว
ต้องคนก่อนไหม
คนครับคนครับ
คนก่อนเนาะพี่ต่ออย่าเพิ่งเฉลยนะขอผมชิมก่อน
อันนี้มันยัง
เออก็อย่างนี้พี่บอกจริงๆอ่ะ มันทานง่ายมากกาแฟไม่หนักคือบางที่อ่ะบางคนอ่ะดีไซน์ออกมาคือกาแฟเข้มเกิน เออแต่อันนี้ผมทานสองแก้วก็ไหว
ใช่
ดีครับ
อย่างไนโตเหมือนกันลองชิมไนโต orange ดูครับอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเราเลยเราเชื่อว่าไม่ค่อยมีใครทำ ไนโตของเราจะไม่เหมือนชาวบ้านครับ
เออมัน feeling คล้ายๆกันเลย มันอร่อยใช้คำแรกคือมันแบบมันสดชื่นมากมัน fresh
ปกติที่อื่นจะใช้ไนโตรเจน pure พอไนโตรเจน pure พอเรากินไนโตรเจนเข้าไปเยอะๆมันจะเกิดการเวียนหัวครับ
อ๋อเอ้ยผมเมา กินในตัวแล้วเมานะ
ถูกป่ะครับ
ใช่ใช่เมาเมา
ตัวนี้เราเติมคาร์บอนไดเข้าไปครับ
อ๋อผมเคยไปชิมตามงาน exhibition อะแก้วเล็กๆกับสองแก้วผมหน้าแดงเลยนะ
นั่นคือคนไม่เคยเข้าใจว่าไนโตรมันมีข้อเสียตรงไหน เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกทำแล้วเติมให้มันสดชื่นพอเราเติมคาร์บอนไดไปอ่ะในแง่ของหนึ่งคือมันไล่ก๊าซออกไปด้วย
อืม อืม
สองมันทำให้ความซ่ามันเกิดความเลี่ยนมันหาย มันเลยกินง่ายครับ
โอเคผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดในมุมมองตอนนี้ Specialty Coffee มาแรงการทำร้านคาเฟ่มาแรงแล้วหลายๆคนหลายๆธุรกิจอยากจะเข้ามาในวงการน้องใหม่อยากจะเข้ามาอยากจะแนะนำอะไรพี่กับคนแบบใหม่ๆเข้ามา
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าไอ้พวกนี้มันคือสิ่งที่สำคัญว่า1ถ้าคุณชอบคุณจะเจอธุรกิจ2อยากให้ศึกษาหาความรู้จริงๆไม่ใช่แค่เปิดแล้วไม่ทดลอง อย่างที่3ต้องบอกว่าเมื่อก่อนผมเคยพูดกับคนทุกคนว่าคนเมืองคาเฟ่คุณมีเงินน้อยคุณรวยได้จนผ่านมาเมื่อประมาณ 2-3 ปีผมเปลี่ยนความคิดใหม่คุณลงทุนน้อยคุณได้น้อย
อื
คุณลงทุนเยอะคุณได้เยอะ
ม อืม
ปัจจุบันเปลี่ยนอีกถ้าคุณลงทุนน้อยคุณไม่มีเอกลักษณ์คุณตายคุณลงทุนน้อยแต่เอกลักษณ์คุณชัดคุณมีโอกาสแต่ถ้าคุณเป็นร้านกาแฟที่คุณลงทุนใหญ่แล้วคุณไม่มีเอกลักษณ์ คุณตายเร็วเหมือนกัน เพราะคุณจะขาดทุนมหาศาล แต่ถ้าคุณมีเอกลักษณ์แล้วร้านคุณใหญ่ คุณรวยแน่นอนงั้นตอนนี้มันไม่ได้สำคัญที่ใหญ่หรือเล็ก มันสำคัญที่คุณสร้าง character ตัวเองได้ไหม คุณอยากบอกว่าคุณอยากทำกาแฟ specialty แต่ถามว่าคนที่เข้าถึงมันกี่คน
อืม
คุณอยากทำให้คนแค่กลุ่มคนแค่ 5% หรือ 10% ชอบมันจริงๆหรอ กลุ่มคนที่ทำให้เราทำธุรกิจได้คือกลุ่มคนทั่วไป ซึ่งเราจะต้อง concern กับเขามากๆ ฉะนั้นในแง่ของการธุรกิจอย่าตามกระแสครับ ทำสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วมองภาพความเป็นจริงให้ออก อย่าเอา passion มานำจนเกินไปไม่งั้นมันจะไม่ประสบความสำเร็จ
ถ้านิยามคำว่า The Baristro ในความหมายของพี่ต่อคืออะไรครับ
ก็คงเป็น third place ครับ เป็นที่ที่มาใช้ชีวิต อย่างที่บอกว่าเราเชื่อว่า Baristro คือที่ที่คนมาใช้ชีวิตจริงๆ เนื่องจากครับจะเห็นว่าคนมานั่งกินกาแฟจริงจัง คนมานั่งทำงาน เรามีปลั๊กให้กับโต๊ะที่ควรจะมี เรามีมุมถ่ายรูปให้สวย เรามีห้องประชุมให้คนมาประชุม
อืม
เรามีที่ที่ให้คนมานั่งคุย เรามีห้องใหญ่ เรามีโต๊ะเล็ก เรามีขนม เรามีทุกอย่าง ยกตัวอย่างมุมนี้เป็นมุมที่สวยมากๆ
อืม
คุณก็อย่าไปเติมปลั๊กมาสิ เพราะคนจะนั่งได้ไม่นาน
อืม
คุณไปเติมปลั๊กในโต๊ะที่มันเป็นมุมที่ไม่สวย
อ่า
ให้คนที่เขาอยากนั่งนานไปมี space ที่เขาอยากจะนั่ง
อือฮึ
มันก็จะดีกว่า
อืม
มันอยู่ที่การดีไซน์ว่าคุณจะเลือกทำยังไงให้ลูกค้า happy มัน slow bar เป็นมุมที่ผมชอบมาก
อ่า
ผมไม่มีปลั๊กเลย
อืม
เพราะไม่อยากให้คนนั่งแช่เกินไป
อืม
แต่มุมอื่นมีปลั๊กทุกที นั่นก็คืออยู่ที่ดีไซน์ ไม่ใช่ไปบังคับลูกค้าว่าคุณไม่ควรนั่งนาน แล้วความสุขของเขาคืออะไร
ดีมากเลยแล้วผมอยากจะให้พี่ต่อแบบฝากนิดนึงถ้าเกิดคนที่ทำกาแฟอยู่แล้วดูคลิปนี้แล้วอยากจะเปิดคาเฟ่ให้เขาโฟกัสอะไรครับแบบสัก3ข้อ
อย่างแรกก็คือคุณภาพ
Quality ต้องมา
อันนี้สำคัญที่สุดเลยครับ ถ้าคุณจะเปิดร้านกาแฟคุณภาพคุณต้องสำคัญ และความชอบอย่า base เอาความชอบตัวเองเป็นหลัก อย่างที่สองเปิดใจรับความคิดเห็น อันนี้สำคัญมากๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกล้าเปิดรับ คนจะกล้าคอมเมนต์ แล้วคุณจะพัฒนาตัวเองได้ดีกว่า และอย่างที่สามคือ maintain ครับ คุณต้องคง ไม่ใช่ว่าพอประสบความสำเร็จแล้วคุณก็ทิ้งมัน มันก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องสม่ำเสมอ
อ่า อืม
ถ้าคุณทำ3ข้อนี้ได้ ธุรกิจมันจะไปได้เรื่อยๆ
โอ้โห ดีมากเลยครับพี่ต่อผมชอบความคิดพี่มากๆเลยแล้วผมก็ ชอบทุกอย่างที่เป็น Baristro แล้วก็ที่พี่สื่อสารออกมาผมชอบแล้วก็ขอบคุณแทนทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้เลยผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนเลยครับพี่ต่อสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ